นี่คือลูกมาเลนำข้าวนะครับ เพิ่งถึงมาวันนี้นะครับปลาแต่ปลาเข้ามักมาแล้วนะ สวยมากเลยครับ เนื้อตัวแห้งดีนะครับผิวพรรณไหนนะครับดูดีเลย อ่าผมสั่งมาทำปลาปลานะครับไม่ได้สั่งมากัดนะครับ อ่าตัวปูสั่งมาสองตัวนะครับ อ่าผีอีกคนหนึ่งนะครับเป็นคนสั่ง อ่าตัวเมียสั่งมาหลายตัวนะครับ สวยเลยนะครับดูดีเลย อ่าปีหน้าคงจะได้เล่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำใหม่นะครับ อันนี้ลูกลอยนะครับตั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ อันนี้ของแท้ของจริงแน่นอนครับไม่ต้องผ่านใครครับ ไม่ต้องแอบอ้างว่าเออเป็นลูกมาเล ลูกนำข้าวของใครผ่านคนนู้นคนนี้ผ่านทีมงานไม่ต้องนะครับผมชัดเจนนะครับสั่งเอง ของแท้แน่นอนนะครับ โอนเงินเองนะครับรับปลาเองนะครับ ไม่ได้แอบอ้างอะไรทั้งสิ้นนะครับหลักฐานทุกอย่างมีครบนะครับ การโอนเงินนะครับการสั่งนะครับ จากรัฐอีโปนะครับรัฐอีโปประเทศมาเลเซีย